ชิบหายแล้ว ลดเลยเหรอถ้วยน้ำชา ชิบหายละถ้วยน้ำชาไปอยู่ตรงไหนล่ะ โอ้โห เชี่ยฉันไม่รู้ว่าอันเล็กๆโอ้ยฉันนึกว่าถ้วยน้ำชาเล็กๆอ่ะอันใหญ่เท่าบ้านเลย ชิบหายเลยอยู่ไหนอ่ะ อีดอกกูนึกว่าถ้วยเล็กๆ ดินด้วยดินด้วยสะดุดตาเวอร์ ฉันนึกว่าเล็กๆอ่ะใหญ่เท่าบ้าน ฉันนึกว่าถ้วยน้ำชาเล็กๆอะแกมันอันใหญ่เท่าบ้านเลยอะ มันก็เกินไป มันก็ใหญ่เกิน เอาตายละเมย์เป็น